สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กันนะคะ มาไลฟ์แล้วค่ะ เที่ยงครึ่งนะคะ ประจำวันพุธค่ะ ใครที่รออยู่นะคะ เข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่คอสนะคะ หลังปั๊มนมเสร็จได้สักพักนะคะ จะเจ็บเจ้าติดจี๊ดจี๊ดนะคะ เป็นเพราะอะไรนะคะ จี๊ดของคุณแม่มีหลายอย่าง บางทีน้ำนมสร้างเนี่ย น้ำนมสร้างหรือน้ำนมใกล้หลังอีกรอบหนึ่งเนี่ย มันจะรู้สึกจี๊ดจี๊ดนะคะ หรือกรณีที่แม่แบบปั๊มแล้วไม่เกลี้ยงเต้า มีปัญหาเรื่องท่อตันก็เจ็บจี๊ดๆได้ค่ะ ท่อตันก็คือมีก้อนในเต้านั่นเองนะคะ คำถามต่อไปนะคะ ถ้าเราให้นมท่านอนขวางตักนะคะ เราไม่ประคองเต้าได้ไหมคะ เวลาประคองแล้วน้องน้องเหมือนรำคาญได้เลยค่ะ เราประคองเต้ากรณีที่เข้าช่วงแรกๆ พอน้องดูดติดแล้วเราปล่อยมือได้เลยนะคะ แม่ก็ให้แบบว่า ชิวๆไปนะคะ อีกมือไม่ต้องจับ ยกเว้นกรณีที่น้องหลับแล้วก็ไปกระตุ้นเต้าทีนึงนะคะ แต่ถ้าน้องไม่หลับก็ไม่ต้องจับนะคะ ปล่อยไปเลยเนาะ คือเราจะจับแค่ช่วงแรกนะคะ สรุปถ้าน้องดูดติดแล้วก็ปล่อยออกมานะคะ เวลานอนหลับลึกน้องจะกรนเหมือนผู้ใหญ่นะคะ น้องสองเดือนสิบเอ็ดวันเป็นอะไรไหมคะ เออลองดูว่าท่านอนของน้องนะคะทำให้ทางเดินหายใจของน้องเนี่ย แบบอยู่ในท่าที่ทำให้อุดกั้นทางเดินหายใจหรือเปล่า คองอ คอแอนนะคะ คอพับแบบนี้หรือเปล่านะคะ หนึ่ง สอง ดูว่าเป็นช่วงที่น้องเนี่ย เป็นหวัดอะไรไหมนะคะ สาม คือ ถ้านางมีอาการแบบนี้หลังจากปรับท่าแล้วน้องไม่ได้เป็นหวัดนะคะ อาจจะต้องไปปรึกษาคุณหมอเพื่อตรวจประเมินค่ะ ว่ามีสาเหตุอะไรหรือเปล่าถ้ากรนแบบผู้ใหญ่นะคะนะคะ เวลาน้องนอนนะคะ เหมือนน้องหลับไม่สนิทนะคะ นอนดิ้นแล้วก็ร้อง แล้วไม่ตื่นใช่ไหมคะ คุณแม่เก๋นะคะ น้องเป็นอะไรหรือเปล่า น้อง ยี่สิบสี่ วันนะคะ ก็แน่นอนค่ะ น้องหลับเป็นช่วงหลับฝันค่ะ ช่วงหลับฝันน้องจะนอนดิ้นไปดิ้นมา บางคนเสียงส่งเสียงร้องครางอือๆนะคะ บางทีก็ตาก็ขยับไปกอกตากอกตาไปมานะคะ ถ้าน้องหลับต่อได้นะคะ แสดงว่าเป็นช่วงหลับฝันนะคะ โดยเด็กเล็กๆเนี่ย การสลับช่วงหลับลึกกับหลับฝันเนี่ยค่อนข้างจะถี่ คุณแม่ก็คิดว่าน้องหลับไม่สนิทนะคะ ถ้าน้องไม่ตื่น แม่ไม่ต้องทำอะไรนะคะ แค่คอยดูดูเอ๊ะไม่ตื่นหลับต่อ แต่ถ้าทำท่าจะตื่นอาจจะใช้มือตบก้นสักเล็กน้อยให้เราแบบกล่อมเขาให้หลับนะคะ ตอนนี้ฝนตกแล้วบ้านใครฝนตกบ้างไหมคะระยองฝนตกหนักมากเลยเมื่อวันหยุดพี่กันไปเที่ยวพัทยานะคะฝนไม่ตกเลยนะคะอากาศดีอยู่ น้องสามเดือนสิบเจ็ดวันนะคะเป็นกากน้ำนมตรงหน้าผาก ทำยังไงให้หายนะคะคือกากน้ำนมปกติถ้าไม่ทำอะไรก็หายด้วยตนเองอยู่แล้วนะคะยกเว้นถ้าน้องเป็นเยอะๆนะคะอาจจะต้องพาไปให้คุณหมอดูนะคะรับยามาทานะคะไม่ควรซื้อยาทาเอง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทายาที่ผสมส่วนประกอบของสเตียรอยด์นะคะดังนั้นแนะนำให้คุณหมอเป็นคนจ่ายเพื่อเปอร์เซ็นต์หรือว่าความปลอดภัยของน้องนะคะเปอร์เซ็นต์ที่เหมาะสมความเข้มข้นของสเตียรอยด์ที่เหมาะสมแล้วก็น้องจะได้ใช้อย่างปลอดภัยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นเยอะๆเป็นบ่อยๆอาจจะต้องหาสาเหตุว่าเกิดจากอะไรนะคะ ฝนตกฟ้าร้องด้วยนะคะวันนี้เนาะ คำถามต่อไปค่ะคุณแม่บอกว่านมแม่ที่แช่เอาไว้แล้วนะคะเอาออกมาละลายแล้วเป็นไขมันเล็กๆทานได้ปกติไหมคะน่าใช่ไหมใช่แบบนี้ไหมคะคุณแม่ วันนี้พี่กันก็เตรียมน้ำนมมาอ่าอย่างนี้เลย ทานได้ค่ะคุณแม่เนาะ เนี่ยนมนมแยกชั้นเดี๋ยวให้ดูนิดนึงตั้งทิ้งไว้ก็จะแยกชั้นเนี่ย เห็นไหมคะ ค่ะ อันนี้นมแยกชั้นแล้วก็เป็นไขมันตรงนี้เห็นไหมคะ